โอ้โหยหาเรื่องฉันตกงานเหรอ โอ้ยเครียดจริงๆชบาที่ไหน
นั่นมันชบาคนรักข้านะ
คุณกันเดอะสตอ เขาดังจะตาย รู้จักปะ
สตอไหนไม่รู้จักอะ
สตอเดอะสตอ
อ๋อ
ฉันถามหน่อย ชบาที่แกพูดถึงนะผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้หญิงซะวะ ใครบ้าไปนะผู้ชายด้วยกันฟ้าผ่าตาย
คุณกันเนี่ยเขาเป็นผู้ชายทั้งแท่ง
แกรู้ได้ไงเป็นทั้งแท่ง
รูปร่างขนาดนั้นใหญ่ขนาด
แล้วแกกับเขาเนี่ยใครแท่งใหญ่กว่ากัน
ฉันมั้งมึงเดี๋ยวลามก
อะไรอะ
ฉันน่ะไม่ใช่ฮอทดอก ฉันน่ะ หมูแฮมเว้ย ไปกัด ทะลึ่งตึงตังเร็วเข้า ยังครับ
ชบา
กันเดอะสตอคะดิฉันอยากทราบว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดคุณกันอยู่ค่ายเก่าหรือค่ายใหม่คะ
แน่นอนครับ ต้องเป็นค่ายใหม่สิครับ เพราะว่าค่ายเก่าของเราหมดสัญญาเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อค่ะ แล้วค่ายเก่าเขาไม่ว่าเหรอคะ
ช่างมันนะผมไม่สนใจอยู่แล้วฮะ5 ปีเต็มๆที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับเขา มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับผม
มึงดูอาการมาให้สัมภาษณ์เนี่ยแม่งพวกมาให้เกียรติกูเลย
ใช่เฮียเพราะมีแต่คนเกลียดเฮียทั้งนั้นแหละ
เขาเกลียดทั้งซอยเฮีย ไปไหนไม่ไหนมีแต่คนเรียกอาเจกแม่อาเจกแม่กันเลย
เดี๋ยวกูจะชูมีแม่เจ๊กโคง
ไม่ใช่เขาบอกอาแจ็คแม่นี่แหละ
เจ๊กแม่มึงสิไอ้เฮีย เฮียแล้วต่อไปเนี้กูจะไปหานักร้องที่ไหนอะ
อะไรเฮียว่าอะไรนะ
ว่าต่อไปเนี้กูจะไปหานักร้องที่ไหน
โอ้ย
นี่ไง โดเรมีฟาโซลาซิโด
เลโดเรมีซาฟาเตดีลา
พวกมึงร้องเพลงไล่ด้วย
หัดประสานเสียงกันทุกวัน ผมหัดประสานเสียงทุกวันเฮีย
เฮียเราซุ่มไม่เคยบอกเลย
ผมก็อยากจะเป็นนักร้องไอ้นี่เต้นเก่งนะ
พูดให้เฮียฟังกู
ให้เราประสานเสียงที่เราซ้อมกันในห้องน้ำอ่ะ ปะดาไปดูปั๊บปูไปดูปูไปดูปะดาไปดูปั๊บปะดาปั๊บฮู ฮูวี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 ฮูฮ่า
ไอ้เฮียแผ่นเสียงมึงบูดอะ
ทำไมเฮีย
ของมึงไม่บูดธรรมดาของไอ้เฮียนี่เน่าเลย
เพลงมันมีคุณภาพไงเฮีย
ใช่เสียงดีก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยกลิ่นต้องมาด้วย
ร้องปั๊บนี่ต้องแฟนๆเพลงต้องติดเลยติดตามเลยติดกลิ่นติดอะไรทุกอย่างอะเฮีย
ไอ้สักแค่คิดก็เจ๊งไป50แล้ว ร้องเพลงซ่อนจริงเงี้ยไปร้องให้ใครฟังกูจะขายออกไหมเนี่ย
เอาหน้าตาด้วยไง
โอ้โหมึงคิดว่าเป็นนัดเอกเหรอ หน้ายังไอ้เหี้ยตากแห้งไอ้สัตว์นี่ก็ไม่รู้เอาฝ้ามาจากไหนเต็มหน้าหมด
ที่บ้านร้อนเฮีย
แล้วก็ตีฝ้ากลางรอง แม่งเอ้ยไปครึ่งป้ายปิดประกาศรับนักร้องใหม่มาให้หมด
รับสมัครนักร้องใหม่
อีกแล้วเหรอเฮีย เที่ยวที่แล้วก็โอ้โหตั้งหลายคนแล้วนะ
ก็กูแม่งไม่มีใครร้องเข้าหูเลยตอนคนนี้เหี้ยตากแห้งไปครึ่งป้ายประกาศเลยรับสมัครนักร้อง
เผื่อจะมีม้าเผือกมาสักตัว
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ม้าเผือกเหรอ
เขามีแต่ช้างเผือกไอ้เหี้ยม้าเผือกมายังไง
ช้างเยอะแล้วเปลี่ยนม้าบ้างเฮีย
เอานะเฮียนะเหนื่อยกันอีกแล้วเราต้องต้อนรับขับสู้อีกแล้ว
โอเค
นักร้องแต่ละคน
ไอ้สัตว์ทำงานนิดๆหน่อยๆอีกออกบอกว่าเหนื่อยทีรับเงินกูไม่เห็นบอกเหนื่อยเลย
รับบนใครเหนื่อยรับเหนื่อยเลย
กูบอกให้ไปติดป้ายก็ไปติดป้ายอย่างที่กูบอก